อริยสาวกทั้งหลายยอมเสียชีวิต แต่ไม่ยอมก้าวล่วงสิกขาบท ปหาราทะ มหาสมุทรเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่ล้นฝั่งฉันใด เราบัญญัติสิกขาบทใดๆ แก่สาวกทั้งหลายของเราแล้ว สาวกทั้งหลายของเราย่อมไม่ก้าวล่วงสิกขาบทนั้นๆ แม้จะต้องเสียชีวิต ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ปหาราทะ ข้อที่เราบัญญัติสิกขาบทใดๆ แก่สาวกทั้งหลายของเราแล้ว สาวกทั้งหลายของเราย่อมไม่ก้าวล่วงสิกขาบทนั้นๆ แม้จะต้องเสียชีวิต นี้แลเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ไม่น่าจะมีได้ประการที่สองในธรรมวินัยนี้ ซึ่งเมื่อภิกษุทั้งหลายได้เห็นแล้ว เห็นแล้ว ซึ่งข้อนี้ย่อมเกิดความพอใจอย่างยิ่งในธรรมวินัยนี้แล ในที่นี้ยกมาเพียงหนึ่งข้อจากแปดข้อของสิ่งที่น่าอัศจรรย์ในธรรมวินัย พุทธวจนะหมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มที่สิบสอง เดรัจฉานวิชา หน้าที่เจ็ดสิบเก้า